จะเกิดอะไรขึ้นถ้าทุกคนอยู่กับเจ้า Six Seven ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เรื่องมันเริ่มจากตอนตีสามนั้นผมออกมาจากห้องน้ำผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่างในห้องคอมเลยเข้าไปดู และผมก็เจอเจ้า Six Seven มันกำลังเล่นเกมคอมผมอยู่เจ้า Six Seven ผมไม่รู้จะทำยังไงก็เลยรีบไปซ่อนตัวจาก Six Seven อย่ากดไลค์กด subscribe นะ ถ้ากดมันจะรู้ว่าผมอยู่ตรงนี้ หวังว่าตอนเช้ามันจะหายไป แต่ผ่านไปหลายชั่วโมง มันก็ยังอยู่ ตอนนี้รู้สึกหิวมาก หิวจัง มีอะไรกินไหมเนี่ย แต่ว่าโชคดีในกระเป๋ามีขนมอยู่ โชคดีมีขนมอยู่ในกระเป๋า อย่างน้อยก็พอหายหิวได้ ข้อดีของการตุนขนม จากนั้นผมก็หลบซ่อนตัวอยู่อีกหลายชั่วโมง แต่ว่าเจ้า Six Seven มันก็ยังไม่ไปไหน โอกาสมาแล้ว อยู่ดีๆ เจ้า Six Seven ก็ออกมา และมันกำลังเข้าห้องน้ำผมจึงใช้จังหวะนี้รีบไปหยิบของเล่นมาไล่มันเลย <laughs> เจ้า Six Seven ออกมาจากห้องน้ำผมจึงรีบจัดการมัน อ้าว ดูอยู่เหรอ กดไลค์หรือยัง กด subscribe หรือยัง